ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังถูกลักพาตัวไปไว้ในท้ายรถ แต่นี่ไม่ใช่การลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่แบบธรรมดาธรรมดา เธอถูกสั่งให้ไลฟ์สดและขอเงินจากผู้ชมให้ได้ 650 ล้านวอน ภายในเวลาแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น เฮ้ย จะบ้าเหรอ ใครมันจะไปทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็เตรียมตัวตุยซีมองเท่งได้เลย คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยชื่อยูนา เธอก็โด่งดังมาจากการทำช่อง YouTube วันหนึ่งเธอก็ได้ถูกเชิญไปงานเปิดตัวแบรนด์เครื่องสำอาง ก็มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ขณะที่กำลังจะกลับบ้าน เธอก็เหนื่อยแล้วก็เผลอหลับไปในรถ แต่พอตื่นมาก็กลับพบว่าตัวเองถูกลักพาตัวมาไว้ท้ายรถ และปลายทางของรถคันนี้เนี่ยก็คือถูกทุบทิ้งที่ป่าช้ารถ และเอาซากรถเนี่ยไปส่งที่ต่างประเทศ ทางรอดเดียวของเธอเนี่ยก็คือต้องไลฟ์สดและขอเงินจากผู้ชมให้ได้ 650 ล้านวอนภายในเที่ยงคืน โดยตำรวจและผู้ชมเนี่ยก็คิดว่าเธอกำลังสร้างสถานการณ์ขึ้นมา เพื่อหวังยอด sub เรื่องนี้เนี่ยได้พักจูฮยอน นักแสดงสาวที่ได้รับรางวัล Best New Actress ในงานประกาศรางวัล Blue Dragon Film ครั้งที่ 45 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2024 ที่ผ่านมาแสดงนำด้วย บอกเลยว่าสนุกและลุ้นมาก คนร้ายจะเป็นใคร แล้วเธอไปทำอะไรไว้ ไปดูได้ในภาพยนตร์เรื่อง Drive ดูซับไทยได้แล้วที่วิวเท่านั้นนะครับ